ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องตนค่ะก็จะมาทบทวนเรื่อง อักษรสามหมู่นะคะ
โอเคค่ะอ่ะ เริ่มจากบทกลอนก่อนนะคะ
ดูค่ะ อักษรสามหมู่นั้นสูงมีกันสิบเอ็ดตัว กลางเก้ารู้กันทั่วยี่สิบสี่ตัวคือต่ำเอ่ย
โอเค เห็นไหมคะ ในบทกลอนเขาพูดถึงจำนวนของอักษรสามหมู่ใช่ไหมคะก็จะมีอักษรสูง
ค่ะ
อักษรกลาง และอักษรต่ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในบทกลอนเขาก็จะบอกว่าอักษรกลางมีเก้าตัวใช่ไหมคะอักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว
ค่ะ สูงตัว
ส่วนอักษรต่ำจะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวด้วยกัน ไหนตะวันทบทวนกลอนให้เพื่อนๆฟังอีกรอบสิคะ
ได้เลยค่ะ อักษรสามหมู่นั้นสูงมีกันสิบเอ็ดตัว กลางก้ารู้กันทั่วยี่สิบสี่ตัวคือต่ำเอ่ย
เก่งมากค่ะ เนี่ยถ้าเราจำไม่ได้เราก็นึกถึงบทกลอนบทนี้ไว้นะคะลูก อ่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องอักษรสามหมู่กัน อักษรสามหมู่คืออะไร
คือพยัญชนะไทยสี่สิบสี่ตัว นำมาจัดเป็นหมู่ได้ทั้งหมดสามหมู่ เรียกว่าอักษรสามหมู่หรือเรียกว่าไตรยางศ์นั่นเองค่ะ
อ่า แต่ถ้าไตรรงค์คืออะไร
ตัวนี้ก็ต้องจะใส่นะคะ
ไตรยางกับไตรรงค์อย่าสลับกันนะคะ ถ้าไตรรงค์คือธงสามสีใช่ไหมคะไตรรงค์ธงไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไตรยางศ์ชอบสะดุดนิดหน่อยเพราะว่าหนูจะพูดว่าไตรรงค์นะคะ
อ๋อ อันนี้เรียกว่าไตรยางค์นะคะไตรยางก็คือคำไง
ไตรยางศ์นะ
ไตรก็คือสาม โอ้ น้องภูผาร้องเพลง <laughs> อ่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่อง อ่ะ เมื่อกี้ที่ตะวันบอกว่า เขานำพยัญชนะไทยสี่สี่ตัวใช่ไหมคะ มาจัดเป็นหมู่ได้ทั้งหมดสามหมู่ด้วยกัน เราเรียกว่าอักษรสามหมู่หรือเรียกว่าไตรยางค์นั่นเอง อ่ะ ทีนี้มาดูซิว่า อักษรสามหมู่มีอะไรกันบ้าง อ่ะ อักษรสามหมู่มีอะไรบ้างคะลูก ก็จะมีอักษรอะไรบ้าง
ก็จะมีอักษรกลาง อักษรสูงแล้วก็อักษรต่ำ
อ่า อักษรกลางประกอบไปด้วยกี่ตัวคะลูก อักษรกลาง
เก้าตัวไงคะ
เก้าตัวมีอะไรบ้างคะ
นี่กอไก่จอจานรัชนาตอตักราเด็กตะต่อบันปันปอปลาและออ่างค่ะ
โอ้โห หรือเราที่เราท่องว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
เด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
อุ้ย แต่ถ้าเป็นอักษรสูง อักษรสูงมีกี่ตัวคะลูก
มีสิบเอ็ดตัว
อ่า สิบเอ็ดตัวได้แก่ ขอ ขอไข่แล้วอะไรต่อ
ขอขอไข่ขอขวดชอชิงทอทานทอถุงพอพึ่งพอฟ้าโซซาลาโซซีโซซาฮีบ
โอเค ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนี้ใช่ไหมคะ ที่ตะวันท่อง ตะวันท่องว่าไง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันใช่ไหมคะ
ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
อ่า อักษรสูงจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ต่อไปอักษรต่ำจะมีทั้งหมดกี่ตัว
ยี่สิบสี่ตัว
อ่า ยี่สิบสี่ ตัว แต่จะแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวใช่ไหมคะ อักษรต่ำคู่มีกี่ตัว
อักษรต่ำคู่มี
สิบกี่ตัว
สิบสี่
ถูกถูกต้อง
ตัวแต่ถ้า
ส่วนอัก ษรต่ำเดี่ยว
อักษรต่ำเดียว
มีกี่ตัว
มีสิบตัวเอง
อ่า บวกกันก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อักษรต่ำเราไม่ต้องจำ ถูกไหมคะลูกเราจำได้อักษรสูงกับอักษรกลางแล้ว
เพราะว่า
เพราะฉะนั้นที่เหลือ
ที่เหลือที่ใช้อักษรสูงและ
ที่ไม่ใช่อักษรสูงกับอักษรกลางคืออักษรต่ำหมดเลย
จะจำเลย
โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาต่อไปเวลาเราจะเขียนคำถ้าเราผันวรรณยุกต์ไม่เป็น
เข้าใจนะคะ
เราจำอักษรสามหมู่นี้ไว้ลูกใช่ไหมคะ เพราะเมื่อเรานำอักษรสามหมู่มาผันกับวรรณยุกต์เราจะรู้เลยว่า
จำไว้
คำคำนั้นมันผันด้วยวรรณยุกต์อะไรใช่ไหมคะ อักษรกลางจะผันได้ห้าเสียงถูกไหมคะอ่าส่วนอักษรสูงและอักษรต่ำจะผันได้แค่สามใช่ไหมคะลูก
ภาษาไทยนี่จำขึ้นใจว่าอักษรสามหมู่อักษรสามหมู่อักษรสามหมู่
ใช่ พอเราจำพยัญชนะไทยสี่สิบสี่ตัวแล้วเราต้องมาจำอักษรสามหมู่ให้ได้ มันจะทำให้เรา พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งค่ะลูกใช่ไหมตะวันจำได้แหละตั้งแต่อนุบาลสองนี่แม่มาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง
มันมันจะทำให้ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เนี่ยตะวันจำได้แล้วทีนี้ตะวันก็เลยสามารถเขียนคำได้เยอะไง
ทบทวน อย่าลืมทบทวนนะ
ใช่ อันนี้ทบทวน
งั้นเราจะลืม
อันนี้แม่ทบทวนให้เพราะว่าช่วงปิดเทอมไงเราเอาเรื่องเก่าๆมาทบทวน
ทวน ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วค่ะความจริงวันนี้วันจันทร์ค่ะแต่น้องตะวันหยุด
ใช่ ก็เรียนเรื่องซ้ำๆวนไปวนมาอยู่นี่แหละ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะลูก เพราะว่าสิ่งที่เราเรียนพวกนี้มันยังเอาไปใช้ในตอนปหนึ่งเข้าใจไหมลูก อันนี้คือการปูพื้นฐาน
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดเรื่องอักษรสามหมู่กันดีกว่าไหมคะ
โอเคเลยค่ะดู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 
โอเคไปกันเลย